จากที่เราไล่สเปคมาทั้งหมดนี้นะเราก็จะเห็นได้นะครับว่า Forza มันจะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่เนาะตามกำลังของเครื่องยนต์ของเขานะครับซึ่งความใหญ่ของเขาเองเนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนะฮะข้อดีก็คือว่ามันจะทำให้เกิดเสถียรภาพในการขับขี่ที่มากขึ้นนะฮะแต่ข้อเสียก็คือสิ่งที่ PCX ได้เปรียบก็คือในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อหนึ่งลิตรกับ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งลิตรเนี่ยก็คือต่างกันชัดเจน ถ้าเกิดเราขี่สัก ห้าหมื่น โลหรือแสนโลเนี่ยเราจะเห็นเงินที่มันต่างกันหลายหมื่นบาทเลยนะในเรื่องของค่าน้ำมันนะฮะ วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาเปรียบเทียบเนาะ ระหว่างตัว Forza สามห้าศูนย์ All New ตัวโฉมใหม่ล่าสุดราคา หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ abs นะครับราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะฮะ รถสองคันนี้มีราคาต่างกันอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าเขาจะมีอะไรที่เหมือนกันและแตกต่างกันบ้างและรถรุ่นไหนเหมาะกับใครเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับเพื่อนๆชอบรุ่นไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ วันนี้นะฮะผมอยู่ที่ชาญยนต์ ซี บี บี อำเภอสว่างแดนดินนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู Forza สามห้าศูนย์ คันสีดำคันนี้นะฮะเป็นสีดำด้านนะครับโฉมใหม่ล่าสุดโฉม All New เนาะปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะฮะดีไซน์ใหม่นะครับกับคันนี้เลย PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ โฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง เช่นเดียวกันนะครับทั้งสองคันเนี่ยก็จะเป็น เอ บี เอส ทั้งคู่นะฮะ ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยคล้ายกันหลายจุดมากๆนะฮะแต่ก็มีหลายจุดที่แตกต่างกันเช่นกันนะฮะเริ่มแรกก็คือในเรื่องของราคานะครับมาคุยกันที่ราคากันก่อนเนาะราคาของ Forza สามห้าศูนย์ รุ่น All New นะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้นะครับจะเป็นรุ่น Standard เนาะจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Forza สามห้าศูนย์ เนาะส่วน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น เอ บี เอส นะครับคันนี้จะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนกับห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งราคาก็จะต่างกันอยู่เท่าไหร่นะ แปดหมื่น เลยนะครับ แปดหมื่น บาทเนี่ยสิ่งที่ได้มาของ Forza สามห้าศูนย์ จะมีอะไรบ้างหรือว่าอะไรที่ไม่มีบ้างนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาไล่ดูรายละเอียดแต่ละจุดกันเลยนะครับอย่างแรกเลย สิ่งที่โดดเด่นมากของ Forza สามห้าศูนย์ ตัว All New ก็คือในเรื่องของไฟหน้านะครับเขามีการปรับเปลี่ยนโฉมไฟหน้าใหม่นะฮะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของดีไซน์ตัวแฟริ่งด้านข้างด้านหน้าใหม่ด้วยนะครับซึ่งไฟหน้าเองเนี่ยก็ยังเป็นไฟหน้า แอล อี ดี เช่นเคยนะครับแต่ว่าเขาจะทำการแยกเป็นไฟหน้าซ้ายขวาออกมาแล้วส่วนในเรื่องของไฟหรี่เองเนี่ย Forza ก็จะติดอยู่บริเวณ ตัวโครมไฟหน้านะฮะนี่ ที่เราเห็นสีขาวๆนี่แหละก็คือไฟหรี่นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวของ Forza เนี่ยก็จะติดอยู่ที่กระจกมองหลังนะครับนี่ ดีไซน์กระจกมองหลังก็นานาจิตตังเนาะบางคนก็อาจจะบอกว่าชอบ บางคนก็ไม่ชอบก็ไปถอดออก ก็อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ อยู่ที่ความชอบเนาะแต่ว่าในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ากระจกบานเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ เขามองหลังได้ดีมากนะฮะกระจกบานใหญ่มากนะครับ เทียบกับมือผมก็ได้เห็นไหม ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับ ส่วน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ แต่ว่าชุดไฟหน้าเองเนี่ยจะติดอยู่ที่คอนโซลกลางไม่ได้แยกซ้ายขวานะฮะ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่ามันติดติดกันนี่แหละ ทั้งไฟสูงและไฟต่ำก็จะอยู่ในแถวเดียวกันนะครับ แต่ว่าด้านหน้าของ PCX ก็เล็กกว่า Forza ชัดเจน ส่วนไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นเส้นอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้คือไฟหรี่นะครับ เส้นของไฟหรี่นะฮะ ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ ในเรื่องของดีไซน์ของ PCX เนี่ยเขาก็จะทำให้มันเล็กลงเนาะทำให้ตัว body เขาเล็กลงนะครับ หลาย ๆ อย่างเขาก็เลยจะถูกบีบให้มันแคบให้มันแน่นขึ้น แล้วก็กระจกมองหลังเองเนี่ยก็จะติดกับตัวแฮนด์นะฮะ ซึ่งแฮนด์ของ PCX ก็จะเป็นแฮนด์บาร์ นะครับ กระจกก็มีการดีไซน์ที่สวยขึ้นกว่ารุ่นแรก ๆ เยอะนะครับ เป็นการทำกระจกห้าเหลี่ยมนะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานเนี่ย ก็มีประสิทธิภาพที่ดีอยู่พอสมควรเลยนะ กระจกก็ไม่ได้เล็ก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเทอะทะนะฮะ ก็ถือว่าดีไซน์ได้ดีเลยนะครับ และสิ่งที่แตกต่างกันอย่างหนึ่งในด้านหน้าก็คือในเรื่องของชิวนะครับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เองเนี่ยตัวชิวหน้าตรงคำว่า Honda ตรงนี้เนาะเขาจะติดกับตัวรถเลยไม่สามารถขยับได้นะฮะ แต่ว่าใน Forza สามร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาจะได้ชิวไฟฟ้านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นรถชิวไฟฟ้าหนึ่งเดียวในพิกัด สามร้อย อยู่เนาะ บอกเลยว่า Forza ได้เปรียบมากๆนะครับ เพราะว่าชิวไฟฟ้าเนี่ย เราก็จะสามารถปรับขึ้นลงได้เนาะ สามารถปรับสูงต่ำได้ห่างกันถึง สิบห้าเซนติเมตรเลยนะครับสำหรับชิวไฟฟ้า ก็คือพูดง่ายๆถ้าเราอยู่ในเมืองเนาะ อากาศมันร้อนเนาะ เราก็ปรับชิวต่ำลงมา แต่ถ้าเกิดเราจะเดินทางไกลหรือว่าอาจจะเจอเม็ดฝนปรอยๆเนี่ยเราก็ปรับชิวสูงขึ้น เพื่อให้มันสอดคล้องกับการใช้งานของเราได้นะฮะ แต่ว่าใน PCX เองเนี่ย เหมือนเขาจะออกแบบให้เป็นรถสไตล์ในเมืองนะฮะ ก็จะทำทรงเดียวแบบเดียวเลยนะฮะ แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นสาย touring เองเนี่ยอยากเอาไปเปลี่ยนใส่ชิวสูงก็มีขายกันอยู่นะครับ ส่วนชิวสูงจะเอาสูงแค่ไหนก็มีคนทำออกมาขายอยู่นะ แบบสูงแบบปิดลมมิดหน้าผากเลยก็มีนะฮะสำหรับ PCX แต่ว่ามันจะไม่สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เหมือนกันกับ Forza เนาะเรื่องนี้ก็ Forza ก็ได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับ ถัดมานะฮะในเรื่องของตัวคอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลางตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับ ทั้ง Forza สามร้อยห้าสิบ และตัว PCX เองเหมือนกันนะครับ ก็คือเขาจะเป็นจุดในการเติมน้ำมันนะฮะในตรงนี้นะครับ แต่ในเรื่องของขนาดถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะแตกต่างกันตามเครื่องยนต์เนาะ อย่าง Forza เองเนี่ยตัวเครื่องยนต์เขาเป็นขนาด สามร้อยห้าสิบ เนาะเขาบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงที่มากกว่า ก็จะต้องมีถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใหญ่กว่า ซึ่งถังน้ำมันเชื้อเพลิงของ Forza เองเนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตรนะครับ ส่วน PCX เนี่ยความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเขาก็จะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ลิตรนะฮะ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ เนาะเขากินน้ำมันน้อยกว่าเนาะก็เลยทำถังน้ำมันน้อยกว่า น้ำหนักตัวรถก็น้อยกว่าเช่นกันนะฮะส่วนในเรื่องความสะดวกสบายก็พอๆกันนะครับ สามารถเปิดเติมตรงนี้ได้เลยทั้งสองรุ่น นะครับ ถัดมานะฮะก็คือในเรื่องของพักเท้านะครับ เนื่องจากรถทั้งสองรุ่นเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าทรงสกูตเตอร์นะฮะแม็กซี่สกูตเตอร์สกูตเตอร์ขนาดใหญ่เนาะอย่าง Forza เองเนี่ยก็จะมีพักเท้าของคนขับที่ยาวมากเห็นไหมสามารถสไลด์เท้าเดินหน้าถอยหลังได้แบบกว้างมากนะครับ มีจุดหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือตรงนี้ ตรงนี้แบบถ้าเกิดเราอยากจะนั่งแบบ ย่อเข่านะครับ ก็สามารถเอาเท้ามาวางตรงนี้ได้ นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราเมื่อยเราอยากยันเท้าไปทางด้านหน้า ก็สามารถยันเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ ขี่คล้ายๆกับรถ chopper เนาะเหยียดขาไปข้างหน้าก็ได้ หรือว่าจะขี่แบบสปอร์ตก็คืองอขามาทางหลังก็ได้ นี่คือความดีงามของ Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนใน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ ก็สามารถสไลด์เท้าไปทางด้านหน้าและถอยหลังได้เช่นกัน ก็มีพื้นที่ที่ยาวนะฮะ ยาวมากอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็สามารถยันเท้าไปข้างหน้าเหมือนกันกับ Forza สามร้อยห้าสิบ ได้ด้วย ในเรื่องของลักษณะการวางเท้าเนี่ยเหมือนกันนะฮะทั้ง Forza ทั้ง PCX นะครับ แต่ว่า PCX ก็จะย่อส่วนให้มันเล็กลงมา ถัดขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวกุญแจตัวคอนโซลกลางนะครับ แล้วก็พวกแฮนด์เนาะ กุญแจนะฮะทั้ง สอง คันนะครับ ทั้ง PCX หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ Forza สามร้อยห้าสิบ เป็นแบบ Smart Key นะครับ ก็คือถือกุญแจมาใกล้ๆนะฮะเราก็สามารถเปิดล็อกรถ เปิดใต้เบาะ เปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงได้ในปุ่มเดียวนะครับ ทั้ง PCX และ Forza สามร้อยห้าสิบ เหมือนกันเนาะ จุดต่อมานะฮะก็คือในเรื่องของเก๊ะหน้านะครับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะเป็นเก๊ะแบบไม่ได้ล็อกนะ ล็อกไม่ได้นะครับ มีเก๊ะฝั่งเดียวคือฝั่งซ้ายมือ ด้านในก็จะเป็นช่องเก็บของ แล้วก็มีจุดชาร์จไฟที่เป็น ยู เอส บี ซี นะฮะ ก็คือเป็นหัวชาร์จน้อยนะครับ ส่วนใน Forza สามร้อยห้าสิบ เหมือนกัน เขาก็จะมีเก๊ะฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับ ตัวเก๊ะก็ล็อกไม่ได้นะครับ แล้วก็ด้านในเก๊ะก็จะเป็นช่องเก็บของ แต่ว่าลึกนะครับ ลึกกว่า PCX เยอะเลย แล้วก็มีจุดชาร์จไฟที่เป็น ยู เอส บี ซี เช่นกันนะครับ ในเรื่องนี้ก็แทบจะเหมือนกันเลยนะฮะ ทั้ง Forza สามร้อยห้าสิบ และ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ถัดขึ้นมาในเรื่องของตัวแฮนด์นะฮะ ตรงเนี้ยจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ตัว PCX เองเนี่ยเขาใช้แฮนด์แบบเป็นแฮนด์บาร์นะครับ บาร์เลื่อมๆนะฮะ ก็ดีไซน์ถือว่าสวยอยู่นะ ในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานนะฮะ ประกับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แตรนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่น ABS เบรกของเขาก็จะเป็นเบรกน้ำมันนะครับ เราก็เลยจะเห็นปั๊มเบรกที่อยู่ทางฝั่งด้านซ้ายมือ คอมไบเบรกจะไม่มีตรงนี้นะฮะ ส่วนประกับที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ปุ่ม idling stop นะครับ ก็คือหยุดการทำงานเครื่องยนต์ขณะหยุดรถนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็กดปิดนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้แล้วก็กด เปิดไว้เนาะ เวลาจอดติดไฟแดงเครื่องยนต์จะดับ แต่ว่าเวลาเราบิดคันเร่งเครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทแล้วก็ทำงานก็ทะยานออกไปได้เลย แล้วก็จะมีปุ่มไฟฉุกเฉินเนาะ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทมือนะครับ ส่วนใน Forza สามร้อยห้าสิบ นะฮะ Forza สามร้อยห้าสิบ เองเนี่ยตัวแฮนด์เขาก็จะเป็นแฮนด์บาร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีพลาสติกตรงเนี้ยครอบไว้นะฮะ ซึ่งผมชอบมากในสีดำด้านเนี่ยพลาสติกตรงเนี้ยมันจะมีทั้งสีดำด้าน แล้วก็สีดำมัน ดูตัวจริงเนี่ยดีไซน์สวยมากนะในจุดนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานเองเนี่ย ประกับทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีไฟสูง ไฟต่ำไฟพาร์ทนะฮะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันนะฮะ info B info A นะฮะ มีปุ่มกดเลื่อนชิวนะฮะ เอาชิวขึ้นหรือเอาชิวลง แล้วก็รวมถึงด้านหลังนะฮะ ตรงนี้ตรงปลายนิ้วผมเนี่ย ปุ่ม traction นะฮะ สามารถปิดเปิดได้นะครับ ซึ่ง Forza เองเนี่ย เนื่องจากเขามีฟังก์ชันการทำงานของตัวรถที่เยอะกว่านะฮะ พวกปุ่มต่างๆ ก็เลยจะมีเยอะมากกว่านะครับ แล้วก็ยังไม่รวมกับตัว Road Sync นะ Road Sync ที่มันมีตัวข้างล่างตรงนี้นะฮะ ที่เป็นปุ่มเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ซึ่งมันก็จะสามารถเชื่อมต่อมือถือแล้วก็ใช้ฟังก์ชันอื่นๆ ของมือถือรวมถึงสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ ส่วนประกับทางด้านขวามือนะครับ ขวามือก็จะมี Start Stop Engine มีไฟฉุกเฉิน แล้วก็ Start มือใน PCX ก็จะไม่มีปุ่มนี้เนาะ Start Stop Engine แต่ว่าใน Forza เองก็จะไม่มีปุ่ม Idling Stop นะครับ ส่วนถัดมานะครับ ถัดมาก็คือในเรื่องของ Fairing ด้านท้ายก่อนแล้วกันเนาะ Fairing ด้านท้าย Forza สามร้อยห้าสิบ เองเนี่ยดีไซน์ของเขาจะเป็นดีไซน์แบบท้ายแหลมเรียวนะครับ เป็นดีไซน์สปอร์ตเนาะ เห็นไหมเรียวแหลมนะครับไปตามชุดไฟท้ายนะครับ ซึ่งมีจุดหนึ่งที่ผมชอบนะฮะ ก็คือในเรื่องของสีนะครับ เห็นไหมตัวรถเนี่ยเป็นสีดำด้านนะฮะ แต่ว่าเขาติดสติกเกอร์นูนตัวเนี้ยเป็นสีดำมันนะฮะ ซึ่งมันเป็นดีไซน์ที่สวยนะเรื่องเล็กน้อยเขาก็ปรับให้มันสวยขึ้นนะครับ ใน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนกันนะครับ ตัวดีไซน์เองเนี่ยก็จะเป็นอ้วนๆตรงกลาง แล้วก็จะแหลมมายังท้ายนะครับ ส่วนในเรื่องของโลโก้เองเนี่ยรถคันนี้เป็นสีแดงก็แปะโลโก้เป็นดำมันนะครับ สวยอยู่นะ ตัวจริงสีแดงไม่ขี้เหร่นะฮะ สีแดงมันสวยอยู่นะ ส่วนไฟท้ายดีไซน์คล้ายกันนะครับ ก็คือเขาจะเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟเบรก เขาจะรวมกันอยู่ในชุดโครมไฟท้ายจุดเดียว แล้วก็เป็นดีไซน์ไฟท้ายแบบแหลมๆ แบบนี้นะครับ ใน Forza เหมือนกันนะฮะ เหมือนกัน แต่ว่าใน Forza ตัว All New เองเนี่ย เขาจะมีการดีไซน์ใหม่นะครับ ในเรื่องของไฟท้ายเนาะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายนะฮะ ตรงเส้นยาวๆตรงนี้จะเป็นไฟท้าย ตรงกลางตรงนี้เป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้ง Forza ทั้ง PCX นะฮะ ดีไซน์ในรูปแบบคล้ายๆกันเลย ทีนี้ในจุดถัดมาก็คือในเรื่องของเบาะรถนะครับ ซึ่งตัวเบาะรถเองเนี่ยจะมีดีไซน์ที่คล้ายกันอีกนะครับ ก็คือเป็นตัวเบาะรถแบบท่อนเดียว แต่ว่าเป็น สอง ชั้นนะ อย่างตัวคนขับเองเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็แยกจากคนซ้อนนะครับ ชัดเจนเนาะ ในตัว PCX เองเนี่ย เนื่องจากตัวบอดี้เขาก็จะเล็กกว่าเนาะ ตัวเบาะก็จะเล็กกว่าเช่นกันนะครับ ซึ่งมีความกว้างอยู่ประมาณ สอง คืบนะครับ ความยาวก็ สอง คืบเช่นกันนะฮะ แล้วก็ตัวปลายของเบาะเองเนี่ยก็จะทำเป็นเหมือนอานจักรยานเนาะ ก็จะเรียวแหลมลงไปซ้ายขวาแบบนี้นะครับ PCX เองเนี่ยมีความสูงเบาะอยู่ที่ เจ็ดสิบหก หกจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ เจ็ดสิบหกจุดสี่ เซนก็ ผมเชื่อว่าขี่ได้ทุกคนนะ คนที่มีความสูงไม่เยอะมาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ขี่ได้นะฮะ ขี่ได้สบายด้วยนะ ส่วนตัว Forza เองนะครับ Forza เองก็เป็นเบาะชิ้นเดียวนะครับ เบาะชิ้นเดียวแต่ทำเป็นสองชั้นเช่นกันนะครับ แต่ตัวเบาะเนี่ยก็คืออลังการงานสร้างมากใหญ่มากนะครับ ถ้าเกิดเราวัดที่ตัวคนขับก่อนเนาะ คนขับก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณหนึ่ง สอง คืบนะครับ ความยาวก็สองคืบกว่านะครับ แต่ว่าเขาจะทำตรงนี้ slope เนาะ แล้วก็มีจุดพักตรงนี้ที่ทำสูงขึ้นมาอยู่พอสมควร แล้วก็เหมือนกันกับ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ เหมือนอานจักรยานนะฮะ ด้านหน้า slope ไปทางซ้ายทางขวาแบบนี้ แต่ว่าตัว Forza เนี่ยมันจะใหญ่กว่ามาก แต่ผมเชื่อว่าคนที่มีความสูงไม่เยอะมาก หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ยังขี่ได้นะ เพราะว่ามันมีตรงจะงอยตรงนี้ไง ถ้าเกิดเรายืนตรงนี้ไม่ถนัด เราก็สามารถขยับก้นเราลงมาข้างล่างนี้ เพื่อให้ขาเราเหยียบตัวพื้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ส่วนในจุดต่อมานะฮะ ก็คือในเรื่องของคนซ้อนนะครับ คนซ้อนเองเนี่ยของ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ย ท่านั่งกำลังพอดีนะฮะ ท่านั่งกำลังพอดี เอาตัวเบาะก่อนเนาะ ตัวเบาะของคนซ้อนเองเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งคืบครึ่งนะฮะ โดยประมาณเนาะ ส่วนความยาวก็จะอยู่ที่ หนึ่งคืบ ครึ่งเช่นกันนะฮะ แต่สิ่งที่ผมชอบของ พี ซี เอ็กซ์ ก็คือว่า ท่านั่งของคนซ้อนเองเนี่ย เนื่องจากตัวโป่งข้างเนี่ยมันไม่ได้กว้างมากนะครับ ท่านั่งมันจะอยู่ในท่านั่งที่ไม่เมื่อยมากนะฮะ คือมันจะไม่ค่อยแหกขาคนนั่งท้ายนะ เรื่องของการขึ้นการลงเนี่ย คนซ้อนจะขึ้นลงได้ง่ายกว่านะครับ ส่วน Forza นะฮะ Forza เองเนี่ย เบาะหลังเขาใหญ่ดีนะ ผมชอบเหมือนกันนะฮะ มีความกว้างมากถึงสองคืบได้นะฮะ สองคืบกว่าด้วยนะครับ สำหรับตัวคนซ้อนนะฮะ ส่วนความยาวนะฮะ ก็มีความยาวอยู่ประมาณสองคืบนะครับ แต่ทีนี้เนื่องจาก Forza เองเนี่ยเขาออกแบบให้ด้านข้างเนี่ยมันโป่งออกมานะฮะ ซ้ายขวา แต่ว่าพักเท้าอยู่ตรงนี้เนาะ พักเท้าอยู่ตรงนี้นะฮะ ทีนี้คนซ้อนเองเนี่ยขาก็เลยจะค่อนข้างต้องแหกขาซ้ายขวาค่อนข้างจะเยอะนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่มีปัญหามากกว่านะครับของคนที่ใช้รถ Forza เนาะก็คือในเรื่องของการขึ้นการลงของคนซ้อนนะครับสำหรับใครที่มีสัดส่วนที่ไม่ได้สูงมากนักนี่คือมีปัญหาแน่นอนนะฮะ เพราะว่ารถเองเนี่ยก็จะเป็นรถที่ค่อนข้างเบาะหลังเนี่ยสูง แล้วก็จังหวะในการก้าวขึ้นหรือว่าจะลงเองเนี่ยก็จะต้องได้มีท่าเฉพาะนะครับ เราจะก้าวลงทันทีเหมือนกันกับ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยก็จะลำบากนะครับ ในเรื่องของขึ้นลงนะ แต่ถ้าเกิดขึ้นบนรถไปแล้วขับรถไปแล้วเนี่ยเบาะของ Forza สบายกว่าเยอะนะฮะ ในส่วนต่อมานะครับก็คือในเรื่องของช่องเก็บของใต้เบาะนะครับ เนื่องจาก พี ซี เอ็กซ์ เองเนี่ยถังน้ำมันเนี่ยจะอยู่ตรงคอนโซลกลาง ช่องเก็บของก็เลยสามารถทำใหญ่ได้นะครับ ซึ่งมันก็มีความใหญ่ที่ใหญ่มากอยู่นะ ไม่เล็กเลยนะครับสำหรับใต้เบาะของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับนี่ใหญ่นะครับ ใหญ่มากเหมือนกันนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรามาเทียบกับ Forza สามห้าศูนย์ แน่นอนนะฮะ Forza สามห้าศูนย์ นี่คือใหญ่กว่ามากนะครับ ใหญ่กว่ามากๆด้วย มากๆเลยนะครับ ทั้งลึกทั้งกว้างทั้งยาวนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะครับเป็นข้อดีมากของ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ก็คือเขามีจุดเก็บของตรงเนี้ยที่ใหญ่มากนะครับ แล้วเขาก็ยังมีตรงนี้อีกนะ จุดเก็บเครื่องมือเนี่ยเห็นไหม มันก็จะกินเข้าไปยังที่ชุด fairing เพิ่มขึ้นอีกนะฮะ คือที่ fairing ข้างมันโป่งข้างออกเยอะเนี่ยก็เป็นเรื่องของดีไซน์นั่นแหละ แล้วเขาก็อาศัยความว่ามันเป็นดีไซน์ที่มันตีโป่งข้างออกเยอะก็เพิ่มจุดนี้มานะฮะ ซึ่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยผมชอบนะของ Forza นะครับ fairing ข้างตัวเนี้ยมันปูดออกมาก็จริง แต่สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือช่องเก็บของขนาดใหญ่มหึมานะครับ ส่วนใน PCX นะครับ PCX เนี่ยเขาก็ดีไซน์ให้ใช้ในเมืองเนาะ มันจะต้องมีความคล่องตัวเป็นหลักนะครับ เขาจะดีไซน์ให้มันมีขนาดที่ก็ไม่ได้เล็กนะ แต่มันไม่ได้ใหญ่มากเท่า Forza ไง จุดเก็บของใต้เบาะรถก็เลยมีดีไซน์ที่สอดคล้องกับตัวรถนะฮะ คือ PCX เนี่ย เล็กกว่าในเรื่องของช่องเก็บของ แต่ว่าเขามีความคล่องตัวกว่า Forza แน่นอนนะครับ เออลืมจุดหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์เนี่ยของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับเขาก็จะเป็นแบบ Full Digital เลยนะ แล้วก็ตัวเรือนไมล์ก็จะ บอกในเรื่องของความเร็ว บอกในเรื่องของ trip A trip B อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ไฟเครื่องยนต์ ไฟ traction ไฟ idling stop นะครับ ไฟ ABS เนาะสำหรับรุ่นนี้ที่เป็นรุ่น ABS ก็ให้มาครบครันนะฮะ แต่ว่าจะเป็นแบบ Full Digital นั่นเองนะครับ แต่ว่าใน Forza เนี่ยผมยอมรับเลยว่าดีไซน์เขาสวยสวยนะฮะ นี่ถ้าเราสังเกตดูมันก็จะมีทั้งอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลมาใส่ไว้ให้ด้วยกันนะครับ ซึ่ง ตัวเข็มความเร็วนะฮะที่มันเป็นเข็มแบบนี้นะฮะกับตัวเข็มรอบเครื่องที่เป็นเข็มแบบเนี้ย มันสวยนะครับมันสวย ซึ่งในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆเองเนี่ยจะแสดงในหน้าจอตรงกลางนี้เนาะซึ่งฟังก์ชันเนี่ยคือเยอะมากนะฮะเยอะเหมือนอีกปุ่มกดเลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำรายละเอียดเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งเนาะแต่ว่าในเรื่องของดีไซน์เนี่ย Forza เนี่ยคือกินขาดนะฮะในเรื่องของเรือนไมล์เนาะ ทีนี้ในเรื่องของช่วงล่างเองเนี่ยแน่นอนนะครับเนื่องจากรถสองคันเนี่ยมีขนาดของเครื่องยนต์ที่แตกต่างกันเนาะ น้ำหนักก็เลยต้องแตกต่างกันด้วยนะครับ ซึ่งน้ำหนักเนี่ยก็มีผลในเรื่องของช่วงล่างแน่นอนนะครับ เรามาดูในตัวของ PCX ก่อนละกัน PCX เนี่ยตัววงล้อหน้าเนี่ยเขาจะใช้วงล้อนะครับ วงล้อขนาด สิบสี่ นิ้วนะฮะ ส่วนหน้ายางเองเนี่ยเขาจะใช้ยาง หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบขอบสิบสี่ นะครับ ส่วนตัวระบบห้ามล้อนะครับเขาก็จะใช้จานดิสหน้า ดิสเดียวนะฮะ จานเดียวนะฮะ ปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊มนิชชินสองลูกสูบนะครับ เป็นปั๊มที่เราเห็นชินตาเนาะ คือปั๊มตัวเนี้ยจะใส่อยู่ในรถหลาย ๆ รุ่นของ Honda นะครับ แต่ว่าใน PCX เป็นปั๊มหน้าตาแบบนี้ก็จริง แต่ว่าระบบเบรกจะเป็น ABS นะครับ ส่วนระบบกันสะเทือนหน้านะฮะ ก็จะเป็นแบบ telescopic นะครับ เป็นโช้คอัพ แล้วก็ตัวแกนโช้คเองเนี่ย ก็จะยึดติดกับชุดแผงคอด้านล่าง นะครับ ส่วนใน Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ แน่นอนนะฮะ เนื่องจากน้ำหนักของรถเขามากกว่า ความแรงของเครื่องยนต์เขามากกว่า ระบบการสะเทือนมันก็เลยจำเป็นต้องทำระบบการสะเทือนที่มันมีขนาดที่ใหญ่มากกว่านะครับ อย่างตัววงล้อหน้าเองเนี่ยจะให้ขนาดของวงล้อเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะครับ ส่วนยางเนี่ยก็จะเป็นยางไซส์ ร้อยสิบทับเจ็ดสิบขอบสิบห้า นะฮะ ส่วนในเรื่องของระบบเบรกนะครับ ก็จะเป็นจานดิสเบรกเดี่ยว แต่ว่าเป็นจานขนาดใหญ่มากนะครับ แล้วก็ในตัวของปั๊มเบรกเองก็จะเป็นปั๊มนิสซินตัวโต แล้วก็แน่นอนเนาะก็จะมี ABS ส่วนในเรื่องระบบการสะเทือนนะฮะโช้คอัพของ Forza เองนะเป็น telescopic เช่นกัน แต่ว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่า PCX แล้วก็ตัวยึดแกนโช้คหน้านะครับกับแผงคอเห็นไหม ถ้าเรามองจากตรงเนี้ยจะเป็นแบบเดียวกันกับของ PCX เลยนะ ก็คือเขาจะยึดแกนโช้คนะครับกับชุดแผงคอล่างนะ มันจะไม่ใช่แกนโช้คยาวขึ้นไปจนถึงแผงคอบนนะครับ ทีนี้ในเรื่องของ ล้อหลังกันบ้างนะครับ ระบบเบรกแล้วก็ล้อหลังกันบ้าง มาดูของ PCX กันก่อนเนาะมาเริ่มจากตัววงล้อหลังนะครับ วงล้อหลังของ PCX เนี่ยจะเป็นขนาด สิบสาม นิ้วนะ ข้างหน้า สิบสี่ ข้างหลัง สิบสาม นะฮะ ส่วนตัวยางเนี่ยเขาจะใช้ยางไซส์ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม นะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มี ABS นะครับเขาก็จะได้ดิสเบรกเข้ามา ตัวจานดิสเบรกก็จะเป็นจานดิสเบรกขนาดใหญ่เท่าจานหน้านะครับ แต่ว่าตัวปั๊มเองนะจะเป็นปั๊มนิสซินตัวใหญ่ หนึ่ง ลูกสูบ ส่วนระบบการสะเทือนด้านหลังนะฮะของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะเป็น โช้คอัพคู่นะครับโช้คอัพคู่ ใน Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ Forza สามร้อยห้าสิบ เองเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบเดียวกันนะฮะแต่ว่าก็อย่างที่ว่านั่นแหละว่าตัวเครื่องยนต์กับตัวน้ำหนักของเขาเยอะกว่า เขาก็จะให้ขนาดที่มันใหญ่กว่านะครับ อย่างตัววงล้อหลังเองเนี่ยจะเป็นไซส์ สิบสี่ นิ้วนะฮะ ข้างหน้า สิบห้า ข้างหลัง สิบสี่ นิ้ว ตัวยางเองเนี่ยจะเป็นยางไซส์ ร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของระบบเบรก เบรกเองก็จะเป็นจานดิสเบรกเดี่ยวนะฮะ เป็นจานดิสเบรกขนาดใหญ่มากนะครับนี่แล้วก็หนาด้วยนะ แล้วก็ตัวปั๊มเบรกนี่จะอยู่ ข้างล่างตรงนี้ หลบอยู่ตรงนี้ ปั๊มเบรกนิชชินหนึ่งลูกสูบขนาดใหญ่นะครับ เช่นกันนะฮะ ส่วนโช้คอัพหลังจะเป็นโช้คอัพ คู่เหมือนกันนะครับ แต่ในเรื่องของจุดหมุนของตัวเครื่องยนต์เองจะไม่ได้เหมือนกันนะฮะ อย่างตัวของ Forza เองเนี่ยจุดหมุนเขาจะอยู่ที่ ด้านล่างตรงนี้ สวิงขึ้นลงของของล้อหลังนะฮะ มันก็จะ ขึ้นลงจุดนี้นะฮะเนี่ยข้างล่างเนาะเป็นแบบนี้ ส่วนใน PCX เนี่ยจุดยึดหูเครื่องจะอยู่สูงขึ้นมาแถวๆนี้ นะครับ แถวๆนี้ ในเรื่องของการหมุนเนี่ยมันก็จะต่างกัน นะฮะ แต่ในเรื่องของ feeling เองเนี่ย ของ PCX จะออกแนวแบบคล่องตัวนะครับ ขี่ในเมืองแบบคล่องตัวเนาะ แต่ใน Forza นะก็จะเป็นแบบหนักแน่นตามสไตล์รถ touring นะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับ Forza สามร้อยห้าสิบเองเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์พิกัด สามร้อยยี่สิบเก้า ซีซี เป็นแบบสี่วาล์วนะฮะ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ลูกสูบมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะฮะ ระยะชักอยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลนะครับถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตรนะฮะ ส่งกำลังแบบระบบสายพาน น้ำหนักตัวมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลกรัม ก็มีอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ ส่วน PCX เองเนี่ย เครื่องยนต์เขาก็จะเป็นเครื่องยนต์พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบหก ซีซี นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนกันนะฮะ เป็นแบบสี่วาล์วแล้วนะคันนี้ ส่วนลูกสูบมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หกสิบ มิลลิเมตรนะครับ ระยะชักอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรนะฮะ ส่งกำลังด้วยสายพานเช่นกันนะฮะ ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ แต่ว่าอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยคืออยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรนะฮะ ก็คือประหยัดมากนะครับ ส่วนในเรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยก็จะมีน้ำหนักตัวที่น้อยกว่า Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ มากอยู่นะ ก็คือมีน้ำหนักตัวเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัมนะครับ จากที่เราไล่สเปคมาทั้งหมดนี้นะเราก็จะเห็นได้นะครับว่า Forza สามร้อยห้าสิบ เองเนี่ยมันจะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่เนาะตามกำลังของเครื่องยนต์ของเขานะครับ ซึ่งความใหญ่ของเขาเองเนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนะฮะ ข้อดีก็คือว่ามันจะทำให้เกิดเสถียรภาพในการขับขี่ที่มากขึ้นนะฮะ แต่ข้อเสียก็คือมันจะต้องมีระบบชิ้นส่วนที่รองรับน้ำหนักที่มันมากขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวโครงตัวเฟรมตัวช่วงล่าง ตัววงล้อ ตัวยางนะฮะ ซึ่งในเรื่องของการดูแลไม่ว่าจะเป็นล้อเบรกยาง พวกนี้ค่าใช้จ่ายมันก็จะมากขึ้นตามนะครับ ตามขนาดเนาะ ตามความใหญ่ของเขานะครับ ส่วนในเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยก็คือต้องยกให้ Forza อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขามีฟังก์ชันการทำงานต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นชิวไฟฟ้าแล้วก็ลูกเล่นต่างๆเนี่ย Forza ก็จะมีเยอะกว่านะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่ PCX ได้เปรียบนะครับก็คือในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรกับ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรเนี่ยก็คือต่างกันชัดเจน เนื่องจากเขาเป็นรถที่ ซีซีน้อยเนาะเขาก็เลยทำให้น้ำหนักเบาลงมาได้นะฮะ ซึ่งในเรื่องของค่าดูแลเนี่ยก็จะเบาตามรวมถึงค่าตัวด้วยนะ หนึ่งแสนกับห้าพัน บาท เมื่อเปรียบเทียบกับ หนึ่งแสนเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเนี่ยต่างกันอยู่ เจ็ดแปด หมื่น ซึ่งมันก็เป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลยนะฮะ ราคาห่างกันอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เราเลือก PCX นะฮะ เงินดาวก็จะน้อยกว่า ค่างวดก็จะถูกกว่า แต่หลักๆเลยก็คือในเรื่องของประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ กับ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรเนี่ย ถ้าเกิดเราขี่สัก ห้าหมื่น โลหรือแสนโลเนี่ย เราจะเห็นเงินที่มันต่างกันหลายหมื่นบาทเลยนะ ในเรื่องของค่าน้ำมันนะฮะ คือพูดง่ายๆนะครับสำหรับคำแนะนำผมเนาะสำหรับคนที่ควรจะเลือก PCX ก็คือเป็นคนที่ใช้งานในเมืองเป็นหลักนะฮะ อาจจะใช้ส่งของหรืออาจจะใช้ตามหมู่บ้านเนาะ ความเล็กของเขาจะทำให้เขาคล่องตัวนะฮะ ความประหยัดของเขาเนี่ยก็จะช่วยลดต้นทุนในการขนส่งนะฮะ ถ้าเกิดเราไปขี่แบบเชิงพาณิชย์เนาะ ส่วน Forza นะฮะ Forza จะได้เปรียบในเรื่องของการเดินทางนะฮะ แล้วก็เครื่องใหญ่ของเขาก็แรงกว่าแน่นอนเนาะ สำหรับใครที่ต้องการความเร็วความแรง หรือการเดินทางที่มันสะดวกสบาย ช่องเก็บของขนาดใหญ่ แน่นอน Forza สามร้อยห้าสิบ ตอบโจทย์มากกว่านะฮะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ว่าชอบ Forza หรือว่าชอบ PCX หรือไม่ชอบ PCX หรือไม่ชอบ Forza ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับก็คือบริษัทชาญยนต์ ซี พี บี นะฮะอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับอยู่เยื้องกันกับธนาคารกรุงไทยนะฮะติดกันกับ ปั๊มคาลเทคเนาะตัวอาคารเขาก็จะเป็น อาคารสีขาวๆแดงๆดำๆนะฮะมีมอเตอร์ไซค์จอดข้างหน้าเยอะๆนะฮะสำหรับใครอยู่แถวนี้ก็แวะเข้ามาดูรถกันได้นะฮะหรือสำหรับใครที่ไม่สะดวกเข้ามานะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรเพจและลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับแต่ว่าอยากให้เข้ามาดูตัวจริงมากกว่าเนาะสีที่เห็นชอบไหมนะฮะรูปทรงท่านั่งต่างๆนะฮะรวมถึงรายละเอียดในเรื่องของเงินผ่อนเงินดาวน์นะฮะก็ลองมาคุยกับเจ้าหน้าที่เขาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันคลิปวิดีโอต่อไปมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ